ข่าวด่วนครับทุกคน ล่าสุดเพจดังอย่างคนลูกทุ่งออกมาโพสต์ข่าวนะครับพาดหัวแรงนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับคนลูกทุ่งครับได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าบอสโจเหมือนถูกสวมเขาชูใจลาวงกลางฤดูกาลแค่สี่วันโผซบไหทองคำนะครับโอ้โหนะครับต้องบอกแบบนี้เลยกำลังร้อนแรงแล้วก็ตอนนี้นะครับคนคือเข้าไปคอมเมนต์กันรัวมากๆเลยนะครับบอสโจเหมือนถูกสวมเขาชูใจลาวงกลางฤดูกาลแค่สี่วันโผซบไหทองคำนะครับบอสโจยมนินทร์งงตาแตกครับหลังชูใจนักร้องในวงมาลาออกกลางฤดูกาล ฤดูกาลนะครับเดินสายโดยอ้างว่าไปเรียนต่อและไปดูแลแม่ที่ป่วยไม่สบายเมื่อสี่วันก่อนนะครับปรากฏวันนี้ชูใจไปนั่งไลฟ์สดกับอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาสร้างความมึนงงให้กับทางด้านบอสโจเป็นอย่างมากไหนว่าจะลาไปเรียนต่องานนี้เหมือนโดนเด็กสวมเขานะครับนี่คือทางด้านคนลูกทุ่งได้เขียนข่าวเอาไว้นั่นเองครับทุกคนในขณะที่แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่โอเคกับพฤติกรรมดังกล่าวของนักร้องคนนี้ครับในขณะที่บอสโจเนี่ยยังตั้งข้อสงสัยว่ามีการดีลกันลับๆหรือไม่ก่อนหน้านะครับระหว่างไหทองคำกับน้องชูใจเพราะเพียงแค่สี่วันหลังลาออกจากวงนะครับน้องก็เดินทางมาร่วมงานกับไหทองคำทันทีนั่นเองครับทุกคนอ่ะตอนนี้ก็คือกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนแรงและคิดว่าน่าจะยังไม่จบง่ายๆนะครับตอนนี้เพราะล่าสุดตอนนี้เนี่ยข่าวต่างๆนะทุกคนก็น่าจะกำลังเริ่มทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ประเด็นดังกล่าวแล้วนะครับล่าสุดครับบอสโจเนี่ยก็ออกมาไลฟ์สดโดยทันทีครับกับรายการอยากคุยอยากเคลียร์นะทุกคนและบอสโจก็โอ้โหท่ามกลางแฟนคลับที่ดูเป็นหมื่นเลยนะครับกับเจ้าพ่อโซเชียลของเราต้องบอกว่าคนเนี่ยก็คือรอติดตามเรื่องนี้ว่าบอสโจจะออกมาพูดยังไงบ้างนะครับว่าเอ๊ะ ในห้างประในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยได้มีการโพสต์หรือว่าได้มีการทักหาบอสโจก่อนหน้านี้ไหมนะครับทางด้านบอสโจเนี่ยก็ได้บอกกับพวกเราแล้วนะครับว่าไม่ได้มีการดิวลับหรือว่าไม่ได้มีการคุยกันแต่อย่างใดมิหนำซ้ำนะครับอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยก็ไม่ได้มีการทักมาหาบอสโจก่อนหน้านี้ด้วยนั่นเองครับทุกคนแล้วบอสโจเนี่ยบอกว่าคลิปที่ออกไปล่าสุดนะครับที่น้องชูใจเนี่ยได้มีการมา ลาไหว้นะครับทุกคนก่อนที่จะออกไปนะครับเรียนต่อแล้วก็ไปดูแลคุณแม่ใช่ไหมครับคลิปนั้นเนี่ยบอสโจก็ได้อวยพรให้น้องด้วยนั่นเองครับทุกคนซึ่งคำที่บอสโจอวยพรนะครับก็ออกมาจากใจนะครับทุกคนที่อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปกับหลายๆช่องยูทูบเบอร์นามสกุลลำเพลิน Official ที่ได้เผยแพร่ออกมานั่นเองครับทุกคนนะต้องบอกว่าเพียงสี่วันเท่านั้นเองนะครับเนาะหลายคนก็บอกว่าเร็วไปนะครับเร็วไปอาจจะน่าจะทิ้งช่วงหน่อยใช่ไหมครับทุกคนเนาะบางคนก็ไปคอมเมนต์แบบนั้นนั่นเองครับทุกคนท่ามกลางแฟนคลับครับที่ตอนนี้เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยที่เพจของคนลูกทุ่ง เยอะมากๆต้องบอกแบบนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะอ่าไปฟังไปฟังที่ทางด้านคนลูกทุ่งเนี่ยได้โพสต์เอาไว้นะครับแล้วก็บอสโจไลฟ์สดล่าสุดเมื่อกี้เนี่ยก็พูดถึงนะครับก็พูดถึงว่าก็งงเหมือนกันกับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอิ่มมองว่าก็น่าจะให้สังคมนั่นแหละครับเป็นคนที่ตัดสินเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทุกคนเพราะว่าอุ้มอิมได้ฟังบอสโจได้มีการไลฟ์สดแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีการแบบว่ารู้ล่วงหน้าเลยนะครับน้องก็คือทักมาบอกหลังไมค์นะครับว่าหนูเนี่ยจะขอลาไปเรียนต่อแล้วก็ไปดูแลคุณแม่นั่นเองครับทุกคนแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะอ่ะเราก็ให้โอกาสน้องชชูใจด้วยได้มีการไลฟ์สดกับในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยน้องก็ได้พูดเอาไว้ว่าแม่ป่วยจริงนะครับคุณแม่เนี่ยป่วยจริงแล้วก็ตัวเองจะไปเรียนจริงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพอมีโอกาสเข้ามานะครับน้องอันนี้น้องพูดนะครับว่ามีโอกาสเข้ามาแล้วก็เพิ่งทราบไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับซึ่งทางด้านในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยบอกว่ามีนักจัดรายการชื่อดังคนหนึ่งก็เหมือนกับว่ามาเสนอนะครับว่าน้องคนนี้เพิ่งออกจากวงสาวน้อยนะแล้วก็หน่วยก้านดีด้วยนะครับในห้างว่ายังไงใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะมีการดิวกันหลังไมค์นิ้วอิมข่าวกระแสก็คือไม่ทราบในรายละเอียดจริงๆเนาะว่าเขาดิวอะไรกันอะไรยังไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเราก็ได้ดูในไลฟ์สดนี่แหละครับทุกคนทางด้านบอสโจก็บอกว่าไม่ได้รู้เรื่องเลยอ่ะอันนี้ก็มีแฟนคลับนะครับแคปข้อความของบอสโจเนาะที่พูดกลางไลฟ์สดนะครับมาให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ
ฝึกหัด ฝึกฝนประสบการณ์นะครับ และน้องก็ได้มีที่ยืนที่ทำงาน
อ่ะอันนี้ก็คือเป็นเป็นทางบอสโจนะครับได้เขียนเอาไว้ว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นคนที่ ลงทุนเป็นคนที่มอบโอกาสให้กับน้องนั่นเองครับทุกคนแล้วก็การที่จะปลุกปั้นคนแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะนะครับเพราะว่าการวางแผนอะไรแต่ละอย่างนะครับในการแสดงโชว์ในการปั้นเด็กแต่ละคนครับทุกคนเนาะต้องบอกอยู่แล้วว่ามีค่าใช้จ่ายอย่างเช่นบอสโจเนี่ยก็เหมือนกับได้ได้จ้างครูฝึกหรือว่าครูสอนโชว์อะไรต่างๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบอสโจก็แอบน้อยแหละนะครับทุกคนเนาะเป็นเป็นใจเขาใจเรานะทุกคนนะอันนี้ก็ต่างคนต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเองนั่นเองอย่างน้องชูใจเองเนี่ยน้องก็มีเหตุผลในมุมของน้องอาจารย์ประจักษ์ชัยหรือในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเขาก็มีเหตุผลของเขานะครับเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ไปฉกใครนะอ่ะอันนี้คือน้องออกมาแบบไม่ได้มีสัญญากับทางด้านบอสโจผมก็ไม่ได้ผิดผมไม่ได้ไปแบบคือเขาก็มีเหตุผลของเขานะครับสำหรับอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำส่วนบอสโจเองบอสโจก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองนะครับซึ่งวันนี้บอสโจก็บอกว่าตัวเองเนี่ยได้อวยพรน้องด้วยความจริงใจแล้วไม่รู้ล่วงหน้าด้วยซ้ำนะครับว่าน้องเนี่ยจะมาอยู่ที่ค่ายไหทองคำก็คือไม่ได้มีการพูดคุยหรือไม่ได้มีการดิวลับอะไรกันทั้งสิ้นนั่นเองครับทุกคนนะะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพจคนลูกทุ่งก็โพสต์เอาไว้แบบนี้นะครับต้องบอกว่าพาดหัวแรงนะ ต้องบอกว่าแรงนะครับเนาะอ่ะบอสโจเหมือนโดนสวมเขานะชูใจลาออกวงกลางฤดูแค่สี่วันนะครับโผซบไหทองคำนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นเรื่องราวของข่าวสารของวงการหมอลำในวันนี้นะครับซึ่งอุ้มอิมก็ติดตามสถานการณ์ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เลยเราต้องยอมรับเลยว่าอุ้มอิมก็คือขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี เหมือนกัน ขอบคุณชาวเน็ตเหมือนกันครับโซเชียลเร็วมากแล้วก็อุ้มอิมเนี่ยได้รับข่าวสารก็มาพูดคุยกันเลยเมื่อคืนนี้แล้วเราก็ติดตามสถานการณ์เนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนถึงตอนเช้าที่น้องเช็คอินที่สนามบินใช่ไหมครับอุ้มอิมก็หาข้อมูลให้ทุกคนครับว่ามีนักร้องหมอลำชอเนี่ยคนไหนบ้างเช็คอินที่สนามบินใช่ไหมครับก็มีอยู่สองท่านด้วยกันนักร้องหมอลำชอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะหวยก็มาออกที่น้องชูใจนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็อ่ะสรุปนะครับก็ ให้ทุกคนตัดสินเอาเองแล้วกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งอุ้มอิมก็มีหน้าที่นำเสนอนะครับให้ทุกคนได้รับทราบว่าอ่ะตอนนี้คนนึงคิดแบบนี้คนนี้คิดแบบนี้คนนี้มีเหตุผลแบบนี้นะครับก็ให้ทุกคนตัดสินเอาก็แล้วกันเนาะนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็นำเสนอข่าวของเพจดังอย่างคนลูกทุ่งครับที่ออกมาแบบว่าโพสต์แบบรัวๆเลยเมื่อกี้นะครับนะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะอ่ะตอนนี้ก็คือคนเข้าไปกันดูกันเยอะมากๆนั่นเอง นะครับ อ่านะโอเคนะครับทุกคนก่อนจากไปคลิปนี้นะครับเช่นเคยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับฝากกดติดตามด้วยฝากกด กดกระดิ่งแจ้งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับให้ไปกดตรงที่ทั้งหมดนะครับกดกระดิ่งทั้งหมดก็คือมันจะแจ้งเตือนทั้งหมดนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้อุ้มก็จากไปเท่านี้จริงๆทุกคนวันนี้มีแต่เรื่องแซบมีแต่เรื่องคุยนะครับหลังหวยออกเนี่ยก็คือแบบว่านะแฟนคลับก็คือมีเรื่องนี้มาต่อกันอีกนะครับเนาะไม่ได้พักกันเลยทีเดียวสำหรับ เอฟ ซี ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ